นี่ครับพี่หนึ่งพี่น้อง ดอกหนึ่งงามๆครับเดี๋ยว ดอกที่สองครับตรงนี้มี ดอกที่สอง สวยงามๆเลยครับ พี่น้อง ดอกที่สามและดอกที่สี่ครับ อยู่ติด
โอ้ย ไงกูไข่ไก่ครับพี่น้องนี่ยะดอกใหญ่แห้งครับโอ้ย เดี๋ยวครับพี่น้องบ่าวน้อยก็บ่เคยเห็นยามผามือบ่าวน้อย
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวน้อยก็สิพาพี่น้องมา เข้าป่าหาเห็ดครับพี่น้องนี่ มื้อนี้บ่าวน้อยก็มากับกระตาบ่าวน้อย กับมีดบ่าวน้อยแล้วครับพี่น้อง เป็นว่ามื้อนี้บ่าวน้อยสิพาพี่น้องมาหาจอบเบิ่งเห็ดอีกครับพี่น้อง หลังจากห่างหายไปโดนครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่แปดครับเป็นวันศุกร์ที่แปด เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะครับพี่น้อง บ่าวน้อยก็ได้พาพี่น้องเข้ามาหาจอบเบิ่งเห็ดครับ หลังจากหายไปสี่ห้ามื้อครับพี่น้องบ่าวน้อยก็ได้มาเฝ้าหาเห็ดเบิ่งอยู่ดอกครับพี่น้องแต่ว่าเห็ดก็ยังบ่ทันออกดีปานใดบ่าวน้อยก็เลยว่า มื้อนี้บ่าวน้อยสิพาพี่น้องเข้ามาหาเบิ่งเพื่อมันสิได้ครับพี่น้อง บรรยากาศก็ฝนตกแล้วครับพี่น้องบ่าวน้อยก็เข้ามาสวัสดีพี่น้องในป่าเลยครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเนาะครับพี่น้องที่เข้ามารับชมช่องบ่าวน้อย แต่ก็ติดตามช่องบ่าวน้อยครับขอขอบคุณหลายๆครับพี่น้องไป ไปลุ้นเบิ่งในกันเลยครับว่าสิมานบ่ครับ นี่ครับพี่น้อง เห็ดขาลายออกมาอีกแล้ว นี่ครับ ดอกงามเลยครับพี่น้อง นี่ บ่าวน้อยเข้ามาห่มนี่บ่าวน้อยเจอแล้ว นี่มันกำลังออกใหม่ครับกำลังอ้วนๆครับพี่น้องมาพอเนาะ นี่ครับ นี่ครับอ้วนตุ้มูอยู่ครับพี่น้อง แต่สะอ่อนเด้อครับพี่น้องเอ้ย ดอกนี้เห็นไหม นี่ครับ นี่ครับพี่น้องอุ้ยงามๆเลยครับพี่น้องเอ้ย พอแล้วครับ นี่ครับพี่น้องเสือหน่อยเพิ่น อืมไปเคลียร์ถือกับ อันนั้นมันกินครับพี่น้องกิ้งกือเพิ่นกิน นี่ ขาลายครับกำลังออกครับพี่น้อง เดี๋ยวปิดไว้ก่อนครับเดี๋ยวค่อยมาหาใหม่ครับ นี่ครับพี่น้องอีกดอกนึงดอกนี้งามแฮง นุ่มครับดอกนุ่มเพิ่นครับพี่น้องนี่ นี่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  บ่น้อยเจอแล้วมื้อนี้บ่น้อยเข้ามาหมานแล้วมั้ง นี่ครับ สองดอกสามดอก นี่ครับดอกนี้งามครับพี่น้องดอกเพิ่นออกก่อน นี่ นี่ครับ เพิ่นออกใหม่ครับพี่น้องออกใหม่รอบนี้ มันหมานครับพี่น้อง นี่ครับสามดอกครับพี่น้องเก็บ นี่ครับเพิ่นเข้ามาครับพี่น้อง นี่ครับดอกนี้ครับพี่น้องมึงจ๊ะ อุ้ยตาสะอ่อนเด้อครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ บ่าวน้อยมาสำรวจเบิ่งนะครับ หลังจากบ่าวน้อยเก็บไปขี้ฝุ่นมันก็บ้านด้นแล้วบ่าวน้อยวะ วันนี้บ่าวน้อยเลยมาใหม่ครับนี่ครับ ดอกกำลังงามครับจำกำลังจำหนึ่งมือครับพี่น้อง ไปครับไปหาเบิ่งกันอีกครับ นี่ครับนี่ครับดอกนี้ก็งามครับ หลังจากฝนตกแห้งครับพี่น้อง เห็ดก็สิออกงามครับนี่ ก็ดอกงามอยู่เด้อครับนี่คนนิ้วมืออยู่เด้อ นี่ ครับพี่น้องเห็ดออกใหม่ก็สิงาม เห็ดขาลายครับพี่น้องหรือว่าเห็ดผึ้งหวายนั่นแหละครับพี่น้อง ไปครับ นี่ครับพี่น้องเคลียร์ถือ ว่าหน่อยเคลียร์ถือจุ่มนี่ นี่ครับ กำลังออกครับพี่น้องเอ้ย วันนี้บ่าวน้อยมาพ้อมาจอบป่าที่บ่าวน้อยเคยมาหาครับ นี่ครับขนาดนิ้วมือบ่าวน้อยเนาะ ก็ถือว่างามใส่ได้อยู่ครับไปครับไปเบิ่งกันอีกครับนี่ครับพี่น้องเห็นบ่ ดอกงามด้วยครับดอกนี้ครับ นี่ครับพี่น้องดอกงามครับ เห็ดขาลายครับพี่น้อง ไปครับไปเบิ่งนี่กันอีกครับ นี่ครับพี่น้องดอกงามเลยครับดอกนี้อุ้ย ดอกงามครับหมานแล้วครับมื้อนี้มัน บ่าวน้อยเขามาครับเบิ่งยะ บ่าวน้อยเขามาจอบครับยะอุ้ยใหญ่งามครับ ไปครับหาเบิ่งอีกครับ นี่ครับพี่น้องดอกคู ดอกน้อยคูครับพี่น้องนี่ นี่ครับทำนี่ก็เอาได้ครับพี่น้องแกงกำลังแซ่บครับน้ำกรุบกรุบกรุบ นี่ครับพี่น้องเห็นไหม ไปเก็บ นี่ครับพี่น้องดอกงามครับ ดอกนี้งามครับขาวยาวแล้วครับเป็น นี่ครับพี่น้องดอกนี้ขึ้น ขึ้นอยู่เนี่ยเห็นไหม นี่ครับ เก็บครับ ไปครับพี่น้องไปหามันอีก นี่ครับพี่น้องเอิ้นเห็ดผึ้งกระจ้อนครับพี่น้อง นี่ครับดอกงามๆอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเห็นไหม เห็ดผึ้งตองครับพี่น้องอุ้ยดอกงามครับสามดอกครับ สามดอกสี่ดอกครับมีดอกน้อยเพิ่นอุ้ย เอาไว้นี่เนาะครับมื้ออื่นเดี๋ยวมาหน่อยเขามาใหม่ นี่ครับไว้นี่ครับ นี่ครับพี่น้องดอกงามอยู่ครับ แข็งๆงามๆเลยครับ นี่ครับพี่น้องเห็ดขาลายอีกแล้ว ดอกงามๆครับพี่น้องนะ ไปครับ นี่ครับพี่น้องดอกนี้นะ ดอกนี้ก็งามเลยครับพี่น้องนี่ งามอีกแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง มันนี้ได้เก็บดอกงามๆแล้วครับ นี่ครับพี่น้องอีกดอกนึงครับนี่เห็ดผึ้งกระจ้อน เห็ดผึ้งกระจ้อนครับพี่น้องแต่ว่างามแห้งครับ เห็ดออกใหม่ครับพี่น้องยังงามอยู่ ไปครับไปหามือนี้กันนี่ครับ นี่ครับพี่น้องเห็ดขาลายอีกแล้วนะ อู้ดอกนี้ก็งามอยู่ขึ้นครับพี่น้องนี่นะ งามครับพี่น้องเก็บอีก นี่ครับพี่น้องดอกงามอีกครับ โอ้โหเยอะครับพี่น้องสามดอกสี่ดอก ติดกันครับรอบนี้ครับฝนครับเบิ่ง เสือหน่อยเพิ่งกับนี่ครับพี่น้องนี่ นี่ครับ เก็บครับพี่น้องทำนี่ก็เก็บได้ครับเพราะว่าได้เขามาแล้ว รอไว้ก็คงจะบ่เหลือครับพี่น้อง นี่เอาหน่อย นี่ครับพี่น้องมันหมานแล้วครับมื้อนี้ มาหน่อยก็เก็บเอาแต่ดอกใหญ่ๆนั่นก่อนนะครับพี่น้อง เพื่อมื้ออื่นบ่าวหน่อยมาบ่ทันเพิ่นเนาะ นี่ครับ เพิ่นก็มีคน จอบอยู่คือกันครับพี่น้อง จอบหาคืออยู่คือกันครับเขาอยู่คือกันครับพี่ มันก็งามอยู่ครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับเดี๋ยวบ่าวหน่อยขออนุญาตใส่มือก่อนเด้อ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวหน่อยจะปาดขาที่หลังครับนี่ นี่ครับพี่น้อง สวยๆงามๆอยู่ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่แหละครับหลังบ่ได้เข้าป่าที่หามือครับก็รอ ค่อยเฮ็ดออกครับพี่น้อง บ่าวน้อยก็เข้าอยู่ดอกนะครับนี่เนาะครับพี่น้องสองสามดอกเมื่อกี้ เสือหน่อยเพิ่นก็มีครับพี่น้องเอาดอกงามๆเบิ่นเนาะ นี่ครับ พี่น้องนี่เดี๋ยวบ่าวน้อยตัดขาก่อน นี่ บ่าวน้อยบ่มีบริเวณตั้งกล้องบ่าวน้อยก็ ตั้งบ่ได้ครับนี่ครับสามดอกครับ นี่อีกดอกหนึงเป็นดอกที่สี่ครับ เมื่อกี้พี่น้องมันออกเป็นแป้นจังซี่นะ ถ้าปล่อยไว้ก็ ก็คงจะบ่ได้เก็บดอกครับพี่น้องนี่ เพิ่นก็อาจจะเก็บเบิดนี้จากบ่าวน้อยก่อนบ่าวน้อยขอเอาครับนี่ก่อนเนาะครับนี่ เก็บมาก็ถือว่าด้นเติบแล้วครับนี่ครับเฮ็ดเพิ่นก็ดอกงามๆครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องท่านเหตุการณ์ครับหายไป สี่หามือครับพี่น้องก็รอเฮ็ดออกนี่แหละครับพี่น้อง เฮ็ดมันออกใหม่เนาะครับพี่น้องก็ต้อง บ่าวน้อยก็บ่ค่อยได้เคลียร์เลยละครับเพราะว่า เสื้อน้อยเพิ่นยังหลายครับนี่ครับผ้าต่ำ หามุงหาใหม่ไป นี่ครับ นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ นี่ทำนิ้วมืออยู่ครับพี่น้องเอาได้อยู่ นี่ครับพี่น้องเพิ่นครับ บ่าวน้อยยินเสียงคนหาอยู่ทางพุ่นอยู่จ้ะ ดอกงามๆพี่น้องคิดว่าจงไว้มันสิเหลือบ่ครับ จงไว้มันใหญ่แห้งๆบ่เหลือดอกครับพี่น้อง นี่บ่าวน้อยขอเอาก่อนได้เลยครับเพราะมัน งามอยู่ครับพอได้อยู่ครับพี่น้อง ดอกใดเอาบ่ได้บ่าวน้อยก็สิเก็บไว้มื้ออื่น นี่ครับพี่น้องออกหนาดีอยู่ครับ ขาลายครับพี่น้องกำลังจุ่มๆครับ ไปครับไปหาเบิ่งนี้กันดีครับ นี่ครับพี่น้องเห็ดขี้กระเดือนครับพี่น้องหรือว่าเห็ดขี้กระโลยครับพี่น้องบ้านบ่าวน้อยเอิ้น นี่ครับ ตัวนี้กินได้แน่นอนครับเขตบ้านบ่าวน้อยบ่เป็นเห็ดเบื่อปานใดครับพี่น้อง ไปครับ นี่ครับพี่น้องบ่าวน้อยย่างวนออกมา เป็นบังต้นบังขอนไม้ขอนนี้ครับพี่น้องบักงามงามเลย แต่เพิ่นบังนะครับที่แรกนะครับพี่น้องแนมบ่เห็น ไปครับไปหามาอีกครับ นี่ครับพี่น้องเห็ดนาแหล่ก็มีดอกเดียว นี่ครับพี่น้องเห็ดนาแหล่ครับ นี่ครับพี่น้องเห็ดผึ้งกระจอนเนี่ย ดอกนี่ยังบานเพอเวอร์เลยครับนี่ ขามันจะออกขนๆครับนี่สิครับ ผึ้งขจรครับพี่น้องดอกสวยๆงามๆไปครับพี่น้องไปลุ้นในกันอีก นี่ครับพี่น้องเห็ดขาลาย สองดอกครับอยู่จุดนี้ครับพี่น้องดอกน้อย เด้อครับพี่น้อง เห็ดหาเก็บเห็ดนำกันครับพี่น้อง นี่ครับ ส่วนป่าที่บ่าวน้อยมาเก็บนี่บ่าวน้อยสิไปบอกช่วง ถ่ายๆเด้อครับพี่น้อง ติดตามรับชมคลิปไปด้วยกันครับยาวๆครับพี่น้อง ไปครับ พี่น้องดอกงามๆเลยครับ นี่ครับ ขาลายครับพี่น้อง ดอกงามๆครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเห็ดผึ่ง ผึ่งตองครับ สองดอกครับหน่อยๆ เพิ่นกำลังออกครับ นี่ครับพี่น้อง มาแล้วครับ
นี่ครับพี่น้องดอกน้อยๆเห็ดผึ้งตอง ครับมีดอกน้อยคือเก่าครับพี่น้องโอ้ยหมู่นี่จ้ะ เนี่ยครับพี่น้องครับบ่น้อยไปซูนถือเนาะครับนี่ นี่ มันเอาบ่ได้เด้อครับพี่น้องซูนถือครับบ่น้อยไปเคลียร์ถือครับนี่ครับ บ่น้อยได้จำเป็นต้องเอาเนาะครับพี่น้อง นี่ครับดอกน้อยเพิ่นครับพี่น้องบ่น้อยเลยไปซูนถือแล้ว บ่ใหญ่ครับพี่น้องเพิ่นว่านี่นี่ ซูนถือหมู่นึงเลยสิบกว่าดอกครับ นี่แหละครับพี่น้องเฮ็ดดอกน้อยก็บ่ค่อยกล้าเคลียร์ครับ ปานใดครับพี่น้องก็ บ่ค่อยเคลียร์ครับพี่น้องนี่ นี่บ่น้อยเห็นดอกใหญ่ขึ้นมาเนี่ยนี่ นี่ครับพี่น้องใส่มือกันเด้อครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับพี่น้องมันหมานแล้วครับ มื้อนี้ครับพี่น้องไปไปหามื้อนี้กันอีกครับ นี่ครับพี่น้องพอเห็ดผึ้งตองแดงครับ นี่ครับเก็บครับ ดอกงามๆครับพี่น้องสองดอก นี่ครับ พี่น้องดอกงามเลยครับเห็ดผึ้งตองแดงครับพี่น้องออกใหม่ครับ มื้อนี้เข้ามามื้อนี้มันหมานนะครับพี่น้องนี่ครับพี่น้องดอกหนึ่ง โอ้อย่างงามเลยครับ ขาลายครับพี่น้องนี่ ดอกอย่างงามเลยครับพี่น้องมีดอกเดียวอีกแล้ว นี่ครับพี่น้องสองดอกงามๆครับ เห็ดผึ้งตองแดงครับ นี่ครับ นี่จำนี่ก็งามครับพี่น้อง ไปเบิ่งนี่กันอีก นี่ครับพี่น้องสดใหม่แห้งครับนี่ครับ เดี๋ยวบ่าวน้อยขออนุญาตใส่มือก่อนเด้อครับเพราะว่าที่บ่าวน้อยดีไปนี่มีงาใหม่ครับพี่น้อง ก็บ่สามารถจะใส่มีดปาดได้ครับพี่น้องนี่ นี่ครับดอกเป็นสดใหม่แห้งครับพี่น้องมื้อนี้ เฮ็ดออกใหม่ล่าสุดเลยครับใหม่ๆเอี่ยมๆเลยครับนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ พี่น้องท่านใดที่เบิ่งคลิปช่องบ่าวน้อยก็ กดติดตามไว้เด้อครับพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวน้อยครับนี่ เพื่อที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆครับนี่ครับ เฮ็ดออกใหม่แห้งครับรอบนี้สดแห้งครับ นี่ครับพี่น้อง เห็ดจ้ะดอกนี้นะครับพี่น้องนะ นี่ครับ เอิ้นเห็ดผึ้งตีนตันหรือเห็ดผึ้งอันเขาเนาะครับนี่เนาะพี่น้องนี่ ดอกนี้ใหญ่แห้งครับพี่น้องนี่จ้ะ นี่เนาะครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวน้อยขออนุญาตใส่มือก่อนเบิ่งก่อน โอ้โห จ้ะครับพี่น้องจ้ะ โอ้โหจ้ะครับพี่น้องนี่จ้ะ โอ้ย ไงกูไข่ไก่ครับพี่น้องนี่จ้ะดอกใหญ่แห้งครับโอ้ย จ้ะครับพี่น้องบ่าวน้อยก็บ่เคยเห็นยามผามือบ่าวน้อยยามอ้วนกูรูเลยจ้ะ โอ้ดอกใหญ่แห้งนะครับเนาะครับนี่ครับ ไปครับพี่น้องเก็บครับเดี๋ยวบ่าวน้อยขอปาดขาก่อน นี่ครับพี่น้องเห็ดตับเต่า หรือว่าเห็ดตับควายเนาะครับพี่น้องบ้านบ้านบ่าวน้อยเอิ้นเห็ดตับควายครับพี่น้องนี่ นี่ครับพี่น้องมีสองดอกครับ ลอยออกครับงวดนี้ ยังใส่ฝนที่ดีครับพี่น้องนี่ ความอุดมสมบูรณ์เลยมีเพิ่นครับนี่ บ่าวน้อยย่างใกล้ไปแล้วบ่าวน้อยกลับมานี่ครับ เพิ่นมีรสชาติที่ เป็นเฟือนครับต้ม แล้วเอาไปก่อยเลยครับไปก่อยไปลาบครับพี่น้อง นี่เห็ดตับควายครับพี่น้องบ่ได้เห็นด้นหรอครับ นี่ครับพี่น้องหาไปหามาก็เห็นอีกแล้ว นี่อีกดอกหนึงโอ้ เดี๋ยวบ้านบ่าวหน่อยทำนี่ก็ใหญ่เด้อเด้อครับนี่ เดี๋ยวบ่าวหน่อยเห็นอยู่ทั้งผู้อีกอยู่ดอกหนึงบ่าวหน่อยเนี่ยไปละมันคือเพิ่นกำลังออกนั่นแหละครับพี่น้องเพิ่นก็ใหญ่แต่หลายกูนี่อยู่ครับนี่ครับ แต่ทำนี่ก็พอเอาอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ ไปครับบ่าวหน่อยเห็นอีกอยู่ นี่ครับพี่น้องด้วยความที่เพิ่นดำ แนมบ่เห็นครับพี่น้องอวยไปอวยมาก็ได้หลายดอกอยู่ครับอยู่นี่ครับนี่ครับ กำลังพึ่งออกเนาะครับพี่น้องดอกงามๆนะครับ น้องอีกดอกหนึ่ง บ่หน่อยว่าแต่บ่มีหลายครับ ก็พอเห็นอยู่นะครับหลายดอกอยู่ครับพี่น้อง มันนี่ครับพี่น้องอีกดอกหนึ่งครับ นี่ โอ้โหครับพี่น้อง ดอกงามๆอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเนี่ยมาแต่ใกล้ครับพี่น้อง เห็นสองดอกนี่ครับนี่ สามดอกครับดอกหนึ่งครับพี่น้อง เอาสองดอกนี่ก่อน นี่ครับ นี่นี่เนาะพี่น้อง เห็ดผึ้งตองครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องดอกงามๆครับสองดอกครับเดี๋ยว ตัดขาออกครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องบ่หน่อยย่างไปย่างมาบ่หน่อยไม่เห็นดอกนี่ พี่น้องคิดว่าเบิ่งเถอะเห็ด เห็ดครับนี่ครับเพิ่นสิอุดมสมบูรณ์ขนาดใดครับพี่น้อง สงสัยสิเป็นแต่เห็ดตั้งแต่งวดก่อนครับนี่ครับพี่น้องเห็ดขาลายยะ ดอกนี้ยะครับเพิ่นบ้านนะครับ ออกงวดก่อนแท้ๆเลยครับนี่บ่มีไผเห็นครับ เบิ่งครับระยะห่างนี่ พี่น้องยะ โอ้ยเห็ดบ้านบ่าวหน่อยยะ ใหญ่กูสุดอกที่บ่าวหน่อยเก็บมาอีกงวดว่างหันบ่าวหน่อยพอดอกใหญ่ งวดนี้มาพอดอกใหญ่อีกครับพี่น้องมึงเดียวโอ้ย บ่มีไผเห็นเพิ่นครับพี่น้องเพิ่นออกแต่งวดก่อน นี่ ดอกใหญ่เลยครับนี่ครับ เบิ่งขนาดมือดูหน่อยไปเลยครับนี่ครับ วางใส่กระตาครับพี่น้อง <laughs> ดอก ดอกเดียวเต็มกระตาครับพี่น้อง โอ้ย ไปครับพี่น้องไปเบิ่งด้วยกันอีกว่าสิมาหันบ่ นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ นี่ละบ่น้อยว่าสิพ่อแล้วครับนี่ครับบ่น้อยมาโซนนี่บ่น้อยว่าสิพ่อแล้ว นี่บ่น้อยเคลียร์เห็นเสื้อน้อยๆเพิ่นครับไปเคลียร์ถือเพิ่นนี่ครับ เห็นบ่ครับพี่น้องหัวขาดจังซี่ครับบ่ใหญ่เลยนะครับพี่น้อง บ่น้อยก็เลยว่าเดี๋ยวบ่น้อยสิพ่อก่อน เพราะว่าไว้หามื้ออื่นก็ได้ครับพี่น้องเพราะว่า เห็ดเพิ่นกำลังออกครับพี่น้องก็ไปเคลียร์ถือครับนี่เบิ่งอู้ยเสื้อเพิ่นครับ ไปครับพี่น้องไปหาเบิ่งทางอื่นก่อนครับจะเข้าครับ นี่ครับพี่นึงพี่น้อง ดอกนึงงามๆครับเดี๋ยว <laughs> นี่ครับ พี่น้องดอกงามๆด้วยครับ นี่ครับเห็ดขาลายครับพี่น้อง อือเสือเพิ่นจ้ะ มาหน่อยเก็บก่อนนี่ นี่ครับพี่น้องดอกงามๆครับดอกนึงครับ ดอกที่สองครับตรงนี้มีดอกที่สอง สวยงามๆเลยครับ ดอกงามๆครับพี่น้องนี่ นี่ครับพี่น้อง ดอกที่สามและดอกที่สี่ครับ อยู่ติดกันครับจุ่มนี้มีสี่ดอกครับพี่น้อง นี่ ขาลายครับพี่น้องดอกงามๆครับนี่ นี่ครับ ไปครับไปหามือนี้กันอีกครับ พี่น้องเห็ดขาลาย ดอกงามๆอยู่ครับพี่น้องเลย นี่ครับ มีแต่ดอกงามๆอยู่ครับเห็ดเห็ดออกใหม่ครับพี่น้องมันมันอยู่มื้อนี้ ไปครับพี่น้องไปหามือนี้กันอีก นี่ครับพี่น้องก็มาเจอ บักกะดันครับพี่น้องนี่ หาเห็ดไปหาเห็ดมาก็เจอบักกะดันนะครับพี่น้อง ใส่ไปกินสมเลยครับดองแสบเนี่ยครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องไปหามื้อนี้กันอีกครับบรรยากาศ นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ บ่าวน้อยมาเคลียร์ถึงสิบ่าวน้อยโอ้โอ้ย มีแต่ดอกน้อยๆเนาะครับพี่น้องนี่เห็ดผึ้งตองครับ บ่าวน้อยก็เลยว่า บ่าวน้อยสิพอแล้วครับมื้อนี้ครับพี่น้องไปช่วงสุดท้ายแล้วครับขอฝากน้ำนะครับ นี่แหละครับพี่น้องบ่าวน้อยหาไปหามาก็ถือว่าสายเติมแล้วครับพี่น้อง นี่ก็ถือว่าได้หลายอยู่ครับนี่นะครับได้เห็ดชนิดนี้ครับพี่น้อง เบิ่ง <laughs> เหลือใจแต่ดอกนี่แหละครับพี่น้อง ไปครับช่วงสุดท้ายแล้วครับบ่าวน้อยว่าที่ออกจากป่าแล้วครับพี่น้องนี่ก็ได้ครึ่งกระตาอยู่ครับพี่น้องก็ ถือว่าเห็ดก็สวยก็งามอยู่เนาะครับเก็บเนี่ยถ่ายเนี่ยครับบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนำเนี่ยก็ ถือว่าได้หลายเนาะครับตามคลิปครับพี่น้อง เอาล่ะเนาะครับพี่น้องบ่าวน้อยก็หามาโดนเติบแล้ว บ่าวน้อยก็ว่าสิบอกพี่น้องว่าตอนสุดท้ายเนาะสิบอกป่าเนาะครับป่าที่บ่าวน้อยหาป่ามื้อนี้ก็คือป่าบ้านโนนคำป้อมคือเก่าล่ะครับพี่น้องบ่าวน้อยก็ บ่ได้ไปไกลทางใดดอก เพราะว่า บ่าวน้อยก็รอหาอยู่แถวๆใกล้ๆบ้านล่ะครับพี่น้อง เอาล่ะครับ ช่วงสุดท้ายบ่าวน้อยก็สิขอขอบคุณ เอฟ ซี สุผู้ทุกคนครับที่เข้ามา รับชมช่องบ่าวน้อยครับนี่ครับเฮ็ดครับขอขอบคุณหลายๆครับที่กดติดตามให้บ่าวน้อยนำครับ ช่วงสุดท้ายบ่าวน้อยก็สิขอฝากนำนะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวน้อยนะครับ เพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวน้อยครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวน้อยก็ ถือได้เว้ามันโดนเติบแล้วครับพี่น้อง ก็รอเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้จบไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ